สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ Teddy Auto Sale ด้วยนะครับ และนี่คือรายการ Teddy มีมีเรื่อง พบกันทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปครับ กับผม Teddy บิวเจ้าเก่านะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อของ Teddy เรามีหลากหลายช่องทางมากเลย เดี๋ยวทีมงานจะขึ้นไว้ให้นะครับ เอาละครับ วันนี้เราอยู่นี่เลยครับ คันนี้คือเจ้า Toyota Alphard SC ปี สองพันยี่สิบ ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาโปรโมทหน่อยนะครับ หลังจากที่เราได้ประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือราคาพิเศษเพียง สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ กระแสตอบรับดีมาก ใครหลายคนยังไม่รู้ว่า เอส ซี ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันมีออปชันอะไรบ้างนะครับ วันนี้เราจะพามา ดูเจาะลึกกันเพิ่มเติมกันไปนะครับ ใครมีข้อมูลสอบถามก็พิมพ์มาคอมเมนต์ระหว่างรับชมได้เลยนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับนี่เลยฮะ ตัวนี้เป็น Toyota นะครับ Alphard SC นะครับ เป็นเครื่องเบนซิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหาร แล้วก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวที่ มีผลตอบรับ ต้องบอกว่าอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ อันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่จุกจิกนะครับ นี่ไฟหน้าก็เป็นแบบสามดวงด้วยนะครับ คันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวให้ดูด้วย คันนี้เป็นไฟเลี้ยววิ่งด้วย เผื่อใครยังไม่เคยเห็น ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นโอออปชั่นของตัวท็อปเหมือนกันนะครับ นี่ อ่า นี่ครับ ยังมีแบบในส่วนของ daytime running light ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ cornering light ตัวนี้ ถ้า cornering light เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราขับรถมาเข้าเข้าซอยหรือว่าเข้ามุมเลี้ยวที่แบบขับรถที่ไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ไฟตัวนี้ก็จะส่องพื้นด้วยนะ cornering light ถือว่าเป็นหนึ่งในออปชันของรุ่นตัวท็อปเหมือนกันนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกแบบนี้ นี่ด้านหน้าก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์รอบคันด้วย อันนี้คือตัวท็อปนะครับ ขยับไหลมาเรื่อยๆนะครับ ในเรื่อยๆเลยตรงนี้ นี่ตัวท็อปเครื่องเบนซินก็จะมาพร้อมกับล้อขอบ สิบแปด นิ้วด้วยนะครับ ล้อขอบ สิบแปด นิ้ว นี่แหละครับ ตัวท็อปมาพร้อมกับเบาะหนังนะครับ และที่สำคัญนี่ใครหลายคนบอกว่า ที่เขาบอกว่าหัวหมอนมิกกี้เมาส์หัวหมอนมิกกี้เมาส์เป็นยังไงนี่ครับ หัวหมอนมิกกี้เมาส์ แบบนี้เลย ข้อดีคือเวลาเราแบบเดินทางไกลใช่ไหมเวลาเราแบบ กลัวแบบว่าเออเรานอนแล้วกลัวว่าศีรษะจะแบบจะตกหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาเรานอนเนี่ยมันก็จะดีว่า เฮ้ยมันสามารถแบบ พยุงนะพยุงศีรษะเราไม่ให้ไม่ให้เคล็ดได้ด้วยนะอ่า แล้วก็มาพร้อมกับเบาะแบบไฟฟ้านะครับปรับเอนได้นะครับ ปรับที่รองน่องได้นะครับ นี่ปรับที่รองน่องแบบนี้ได้ นะครับ เจ๋งมากเลยเจ๋งมากเลยนี่คือตัวท็อปนะครับตัวท็อป เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับตัวด้านหลังนะครับยังมาพร้อมกับ ในส่วนของนะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับอย่างคันนี้รถรถดับเครื่องอยู่นะครับการเปิดก็จะคือเปิดด้วยจากมือนะครับเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับอ่าหรือจะเปิดจากทางด้านหน้าก็ได้นะครับส่วนการปิดก็จะเป็นปิดแบบไฟฟ้า อ่าปิดแบบนี้ ใครมีข้อมูลสงสัยตรงไหนทักมาสอบถามได้เลยนะครับต้องเน้นย้ำเลยนะครับว่าโปรโมชั่นสำหรับ Alphard SC ปี สองพันยี่สิบ ตอนนี้ราคาพิเศษเพียง สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับมั่นใจได้เลยว่าถูกที่สุดในวงการรถนำเข้านะฮะอ่ามั่นใจได้เลยว่าถูกที่สุดนะครับไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วนะครับไม่ต้องไปเช็คราคาที่นงที่ไหนเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูด้วย นี่พับเบาะให้ดู อย่างปกติตรงเนี้ยเบาะสรีระเบาะมันจะมาประมาณนี้ใช่ไหม นี่เวลาเราแบบ นั่งกันอยู่เต็มแบบเต็มอัตรานะครับสามารถโดยสารได้ถึงเจ็ดท่านนะครับเวลาพับเบาะนะฮะ นี่ตรงนี้เบอร์หนึ่งใช่ไหมผลักไปด้านหน้านะครับให้ขีดชนขีดนะครับ กดเบอร์สองลงแบบนี้แล้วก็ยกขึ้น นะครับง่ายๆครับไม่ยากครับไม่ยาก ตรงนี้ก็จะมีกิ๊บล็อกแบบนี้ถ้าอยากให้มันตึงๆเราก็ปรับรั้งสายให้มันตึงๆแบบนี้นะครับมันจะได้ไม่ยกไม่คลอนนะครับ นี่อันนี้คือว่าเป็น เป็นการปรับเบาะนะครับ ใครโดยสารกันเจ็ดท่านก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันแต่หลักๆถ้าผมจะบอกว่ารุ่นนี้ที่เน้นขายก็คือเน้นส่วนใหญ่เน้นโดยสารกันประมาณสี่ท่านเพราะว่าเบาะคู่กลางมันเป็นแบบเบาะแบบสไตล์ วี ไอ พี อะเนาะอ่าอ่า ตัวนี้เนี่ยเครื่องเบนซินนะก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดแบบเรืองแสงนะครับมีในส่วนของไมล์นะเข็มวัดไมล์เข็มวัด เข็มวัดรอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถปี สองพันยี่สิบ ทุกคันนะเวลาเรามาตรวจเช็ครถเนี่ยจะต้องมีระบบในส่วนของระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับมี พี เค เอส บี มีกระจก Digital Inner Mirror นะครับและจอนะฮะจอทุกคันเนี่ยที่มาจากโรงงานจะมีจอในส่วนของ Apple CarPlay นะครับเน้นย้ำราคานะสำหรับ เอส ซี ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเท็ดดี้ทำได้จริงนะฮะเท็ดดี้ทำได้จริง ราคาเนี่ยต้องบอกว่าถูกที่สุดในวงการรถนำเข้านะครับไม่สามารถมีที่ไหนถูกกว่านี้ได้แล้วนะฮะผมมั่นใจเลยว่าไม่มีแน่นอนและที่สำคัญลูกค้าไม่ต้องไปเช็คที่ไหนแล้วคุณพร้อมจองเราพร้อมจบราคานะครับไม่ต้องไปเสียเวลาไปงานไหนเลยนะฮะมาเท็ดดี้ได้สี่สาขานะครับ ช่องทางการติดต่อเรามีหลากหลายช่องทางมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะ Facebook Fanpage กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยใครยังไม่เป็นเพื่อนนะครับ ไลน์ แอด at teddy auto sale นะครับทัก ไลน์ แอดมาคุยกับแอดมินได้เลยนะครับสนใจรถแล้วติดต่อมาได้เลยนะครับ YouTube ใครอยากดูคลิปดีๆย้อนหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปการ จัมแบตนะผมเคยทำไว้แล้วจัมแบตนะครับการ พับเบาะนะครับ การปรับเบาะต่างๆ การดูแลรถต่างๆนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ มีคลิปหลากหลายมากเลย มีหลากหลายรุ่นให้ดูด้วย บางคนอยากได้ Cayenne Porsche คุณก็สามารถแวะไปดูได้เหมือนกันนะครับ ไอ จี Instagram Direct Message มาหาเราก็ได้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท teddy auto sale ดอท คอม ช่วงนี้ไม่อยากออกจากบ้านสามารถซื้อรถผ่านเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญ Teddy มีศูนย์บริการทั้งหมด สี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็นรามอินทราวิภาวดีบางนา แล้วก็พระรามสอง สะดวกสาขาไหนแวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ทักมาคุยกับทางเซลล์เราได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้วยนะครับ สี่ สาขา สี่ ที่แล้วครับ โอเค เน้นย้ำในส่วนของราคานะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้ Alphard SC ปี สองพันยี่สิบ นะครับ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท เท็ดดี้ทำได้จริงนะครับ คุณไม่ต้องเสียเวลาไปที่งานไหนใดๆทั้งสิ้นเลย มาหาเท็ดดี้เลยครับ สี่ สาขา หรือจะสะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เน้นย้ำเลยครับ เน้นย้ำ สามสองเก้า สามสองเก้า เท็ดดี้ทำได้จริง จำไว้เลยครับ สามสองเก้า Alphard SC ปี สองพันยี่สิบ เครื่องเบนซิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวหมอน มิกกี้เมาส์ Apple CarPlay อาร์ ซี ที เอ พี เค เอส บี เยอะมากๆเลยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับ ผมและทีมงานก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันทุกวันพฤหัสบดีเที่ยงครึ่งเป็นต้นไป และนี่คือรายการ Teddy หมีมีเรื่องแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ